ความยั่งยืนของสังคมคนน่านหรือครอบครัว CBMC เนี่ยเฮาได้เห็นฮู้หยังหลายๆอย่างจากดรโทนนะแบบว่าสามวันเนี่ยเป็นสามวันที่คุ้มค่ามากที่เรามา สามวัน ที่ป้าแจ๋วได้มาอยู่ตีบ่อเกอวิวนี่หันรายละเอียดทุกสิ่งอย่างที่ดรโทนเปิ้นถ่ายทอดและบ่ได้ถ่ายทอดแต่เฮามีจุดสังเกตเจ้าสังเกตทุกสิ่งอย่างดรโทนเปิ้นใส่ใจในเรื่องความเป็นตัวเก่าของของตองซาเนาะก็คือเป็นชาติพันธุ์ของเปิ้นแล้วก็เก็บรายละเอียดทุกอย่างให้คนที่เข้ามาแล้วหันน่ะหันปุ๊บก็คือคือนึกถึงรากเหง้าเจ้ารากเหง้าแล้วก็ถ่ายทอดสู่คนอื่น เหมือนอย่างตรงเนี้ยชิ้นงานน้อยๆป้าแจ๋วหยิบติดมาดรเปิ้นเอาไป mix and match ตรงเนี้ยมันก็ทำให้ว่าสามารถขับเคลื่อนไปด้วยกันได้โขดพริกไทยนี่เป็นอัญมณีของน่านใต้แต่ว่าป้าแจ๋วเป็นลื้อมิกเนาะเป็นลื้อก็ใส่ลื้อเข้าไปแบบว่าความยั่งยืนของสังคมคนน่านหรือครอบครัว CBMC เนี่ย เฮาได้เห็นฮู้หยังหลายๆอย่างจากดรโทนนะแบบว่าสามวันเนี่ยเป็นสามวันที่คุ้มค่ามากที่เรามาแต่มาแล้วแบบมันเหมือนห้องไปสู่ถ้าเป็นอีบุ๊กก็เป็นอีบุ๊กที่แบบว่าคุ้มค่ามากๆอะเจ้ามีร่องรอยตีแบบประวัติศาสตร์ดรเป็นเราหือฟังว่าเศร้ากว่าปีที่เปิ้นทำมาเนี่ยมีหลุมดำแต่เปิ้นสอนหือเฮาคือยกตัวอย่างหือเฮามองข้ามว่ากระจกสีด้านตีเปิ้นสะท้อนหือเฮาหันนี่มันเป็นอะหยังที่แบบบ่ฮู้จะอู้จะได้อะมันมันว้าวสุดๆอะอู้แล้วน้ำตาจะไหลแต่เนาะ <laughs>